การที่คุณนั้นได้เข้ามาเจอในคลิปนี้ถือว่าไม่ใช่ความบังเอิญ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ตั้งจิตอธิษฐานชื่อนามสกุล ตั้งจิตว่าขอข้าพเจ้าจงรับรู้คำทำนายเกี่ยวกับดวงข้าพเจ้า และเลือกไพ่พลังงานที่ดึงดูดคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนาย สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ได้ตั้งจิตตั้งสมาธิและได้รับพลังงานแรงดึงดูดจากไพ่กองที่หนึ่ง เดี๋ยวนี้พรหมชัยศรีจะมาทำนายสดใน Pick A Card หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับว่า อะไรที่เป็นของคุณยังไงก็ต้องเป็นของคุณ หัวข้อนี้เป็นการทำนายสดเกี่ยวข้องกับดวงของคุณนั้นที่จำเป็นจะต้องกลายมาเป็นผู้ได้รับมากกว่าผู้ที่เสียสละ เหมือนที่ผ่านผ่านมาหรือได้สูญเสียอะไรหลายๆอย่าง ไปดังที่ผ่านผ่านมายังไงพรหมชัยศรีนะขอบารมีพระแม่มหากาลีนะในการทำนายสดเป็นมอนิเตอร์เป็นสื่อกลางให้กับคุณภายในคลิปคลิปนี้การที่คุณนั้นได้เข้ามาเจอคลิปนี้ถือว่ามิใช่เรื่องบังเอิญถือว่าคุณนั้นได้มี สัมพันธ์หรือบุญบารมีสัมพันธ์เกี่ยวกับพระแม่มหากาลีหรือเกี่ยวข้องกับในทางสายพระแม่ ในการฟังคำทำนายในคลิปคลิปนี้พรหมชัยศรีได้ตั้งจิตอธิษฐานให้กับคุณ และได้เลือกไพ่สากลดิจิตอลมงคลทารอตที่ได้ขึ้นมาในหน้าไพ่ทั้งหมดตรงนี้บวกกับพลังงานของพระแม่นั้นก่อนอื่นก่อนที่พรหมชัยศรีจะทำนายประโยคสำคัญเกี่ยวกับว่าอะไรบ้างที่กำลังจะเกิดขึ้นและจะเป็นสิ่งที่คุณจะได้รับพรหมชัยศรีขอทำนายพื้นฐานดวงชะตาของคุณก่อนว่าตอนนี้ ดวงชะตาของคุณนั้นเป็นอย่างไรพระแม่นั้นกำลังมองเห็นอะไรเกี่ยวกับตัวตนของคุณบ้าง ไพ่ทั้งหมดที่ขึ้นมานะเหมือนพระแม่ท่านบ่งบอกว่า บางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ถูกลิขิตมาแต่บางสิ่งบางอย่าง ก็ได้ลิขิตมานะเหมือนมีล็อกมีเป้าหมายในชีวิตซึ่งล้วนแล้วจะมีความหมายมีเหตุและผลที่ไม่สามารถอธิบายได้เลย พูดง่ายๆก็คือว่าเอาเข้าจริงถ้าดูจากพลังงานแล้วนะเนื่องด้วยจาก คุณเองนะถ้าพูดถึงในอดีตชาติเนี่ยเป็นพื้นฐานดวงที่ มีบุญบารมีในอดีตชาติจะเข้ามาช่วยเหลือส่งเสริมค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันแล้วก็เป็นดวงที่เป็นลูกรักนะใครที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเทพทางฮินดูหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ไหนก็ตามที่คุณมีความผูกพันเนี่ย เท่ากับว่าเป็นลูกรักนะ ลูกรักในวงศาเลยอะไรประมาณนี้ นะถามว่าพลังงานคุณเป็นอย่างไรบางคนเนี่ยกำลังรอคอยนะอะไรบางอย่างอยู่นะ บางคนก็ใช้ความอดทนบางคนก็รู้สึกว่ามีความเหนื่อย เหมือนเหนื่อยด้วยเพลียจิตใจด้วยรู้สึกว่า เขาเรียกว่า พยายามกระตุ้นพยายามดึงพลังงานของตัวเองนะให้เต็มที่ที่สุดนะอะไรประมาณนี้ด้วยถ้าพูดถึงพลังงานที่พระแม่ท่านได้มองเห็นเกี่ยวกับว่าบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าถึงจะเหนื่อยล้าอะไรยังไงแต่ชีวิตมันยังต้องดำเนินต่อไปเนี่ย ยังไงมันก็จำเป็นจะต้องทำ นะแต่ถ้าพูดถึงพระแม่ท่านมองเห็นอะไรท่านรู้สึกเพราะว่าท่านมองเห็นนะ มองเห็นถึงเกี่ยวกับว่า ในเมื่อชีวิตผ่านไปมันก็ต้องดำเนินไปแต่สิ่งที่สำคัญคือจิตใจของคุณนั้นบางที มันเพลีย อ่ะคือข้างในมารู้สึกว่าบางคนก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับไม่ไหว กับอะไรหลายๆอ่ากับอะไรหลายๆอย่างแล้วเหมือนกันแต่บางคนก็ยังไหวยังพยายามยึดเหนี่ยวว่าเออบางสิ่งบางอย่างมันก็ยังมีสิ่งที่ ประคับประคองหรือสิ่งที่เรานั้นมีเป้าหมายอยู่อ่ะบางคนก็พยายาม active active นั่นตรงนั้นคือพระมเหสีรู้สึกว่าพระแม่ท่านก็ชื่นชมแล้วก็อยากจะส่งพลังงานนะให้กับคุณมากๆส่วนใครที่รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วตรงนี้พรหมศรีมีความรู้สึกว่านะใครที่มีบุญบารมีสัมพันธ์ ในทางสายพระแม่นะคือท่านจะเคลื่อนเมตตาเอ็นดูคุณมากๆในเรื่องของการที่ ถามว่าท่านเข้าใจไหมท่านเข้าใจคุณอย่างมากๆเลย ว่าทำไม ถึงรู้สึกอ่อนเพลียรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วเหนื่อยล้าเหลือเกิน บางทีพยายามเอาจนเอ็นตัวเนี่ยเกือบจะขาดหรือ จะพูดยังไงเดียนะถ้าพูดถึงพลังงานตรงนี้ที่พรหมศรีจับพลังงานได้คือหรือเหมือนท่านมองเห็นว่าการที่ไม่ไหวแล้วเนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่ามันไม่ได้มีเหตุผล อะไรเลยนะถามว่าท่านมองเห็นอะไรท่านมองเห็นว่าถ้าที่ผ่านผ่านมาทั้งหมด ทั้งหมดในชีวิตนะ ทั้งหมดเลยที่ผ่านมาถ้าคุณไม่เจอกับสิ่งเหล่านั้นแต่ละจุดแต่ละช่วงสถานการณ์ต่างๆที่ดูแล้วทำให้คุณเขาเรียกว่าเจ็บจังเลย เออเขาเรียกว่า เจ็บด้วยเสียความเป็นตัวตนด้วยหรืออะไรที่รู้สึกว่าคุณทำเต็มที่ที่สุดและเป็นคุณก็เป็นคนดีที่สุดที่คุณนั้นมีกำลังที่ทำได้แล้วเต็มที่จริงๆนะเป็นบุคคลที่เป็นผู้ให้อย่างมากๆนะพรหมใจศรีรู้สึกถึงพลังงานจิตวิญญาณตรงนี้ว่า เอื้ออาทรมีศีลธรรมเป็นผู้ให้ช่วยแล้วช่วยจริงคอนเน็กสิ่งดีๆด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่ เขาเรียกว่าช่วยแล้วและช่วยจริงๆไม่ค่อยแบบว่าที่จะทำให้ใครเดือดร้อนอะไรเลยแต่ชีวิต จะโดนหักมุมกับเรื่องอะไรที่คุณไม่คิดว่า แล้วจะต้องไปเจอสิ่งนั้นยังไงทำไมดวงชะตาต้องผลักให้เราไปอยู่ในจุดที่ต่ำสุดทำไมดวงชะตาของเราเนี่ยเคยสำเร็จมาแล้วแล้วก็เคยล้มมาทำไมดวงชะตาถึงไม่ เปิดทาง สักทีคือที่ผ่านมาเหมือนคุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยที่ผ่านมาชีวิตของฉันก็เคยประสบความสำเร็จไปตามขั้นตามตอนของช่วงชีวิตของเจเนอเรชันต่างๆและคนก็รู้สึกเรียกว่าเหมือนมีความฝันหรือมีเป้าหมายในแรงบันดาลใจของตัวเองว่า ถ้าเกิดว่าฉันสำเร็จตรงนี้เป้าหมายด่านถัดไปเนี่ย ฉันมองว่าอนาคตของฉันมันอาจจะสดใสมันอาจจะประสบความสำเร็จมากไปกว่านี้ยิ่งขึ้นไปแต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแบบนั้นนะกับเรานะบางทีบางคนนะถ้าไม่เรื่องคนเรื่อง กรรมความรักบ้างอะไรบ้างที่ผ่านๆมาก็จะเป็นเรื่องของ การเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับเรื่องของผู้คนหรือบางคนกรรมครอบครัวหน่อยก็พอมีขึ้นมาอยู่เหมือนกันตรงนี้คือพระแม่ท่านรู้สึกเมตตามากๆใครที่มีกรรมครอบครัวหนักๆนะ กรรมครอบครัวหนักๆกรรมมีปัญหาเรื่อง ญาติพี่น้องทรัพย์สินสมบัติบ้างอะไรบ้างอันนี้บางพลังงานหรือบางคนครอบครัวที่ไม่ค่อยเข้าใจหรือบางคนถามว่าที่ครอบครัวรู้สึกว่าโอเคอยู่แล้วดีอยู่แล้วแต่มันจะไปเจอเรื่องอะไรอย่างหนึ่งข้างนอกอีกนะเรื่องของเอ่อ เพื่อนฝูงบริวารหรือคนที่แบบที่ดีกับเราแล้วรู้สึกว่ามัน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 หายากจังเลยที่มีศีลบารมีเท่าเทียมกันบางคนไปกรรมความรักก็มีอันนี้มันเหมือนกับว่าไม่อยากให้ดวงชะตาเขาเรียกว่า ได้อย่างสักอย่างไพ่เหรียญก้อนโตขึ้นมานะใครที่รอคอยเรื่องการเงินการทองนะพรหมเจศรีบอกเลยว่าในเร็วๆนี้ดวงเปิดเปิดแน่นอนนะเปิดแน่นอนนะแต่ก็ไม่อยากให้มีอุปสรรคอะไรมาหักมุมเหมือนที่ผ่านผ่านมาอีกนะใครอาภัพความรักใครต้องการให้ความรักดีขึ้นนะเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าคู่อยากให้เป็นคู่ชีวิตปรับเปลี่ยนเป็นคู่บุญบารมีหรือรู้สึกว่าความรักเกิดความ toxic นะอันนี้พระชัยศรีแนะนำว่าให้เข้าหาทางพระแม่นะต้องพระแม่มหากาลีเพียงเท่านั้นเลยท่านจะได้ปรับจิตนิสัยใจคอปรับจิตวิญญาณให้ศีลบารมีเท่าเทียมกันแล้วก็เกณฑ์จะได้เริ่มต้นใหม่อย่างรวดเร็วนะบางคนถ้าไม่รวยฟ้าแลบแล้วก็ใครที่เคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไม่ว่าจะพระองค์ไหนก็ตามเนี่ยเร็วๆนี้เนี่ยคุณจะได้รับนะจะได้รับและสิ่งที่สำคัญถามว่าอะไรจะต้องเป็นของคุณใครที่มีปัญหาเรื่องทรัพย์สินกับครอบครัวอยู่นะยังไงคุณจะได้รับนะแต่ว่าให้เข้าหาทางพระแม่นะคุณจะได้รับพรความยุติธรรมนะขึ้นมาบางสิ่งบางอย่างท่านได้มองเห็นว่า คุณพยายามเต็มที่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างแต่คุณก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะโดนหักมุมอะไรต่างๆนานาไปแบบนั้น คำว่าอะไรจะต้องเป็นของคุณยังไงก็ต้องเป็นของคุณเนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อทรัพย์สินหรือเงินทองที่หวังหลวงแม้กระทั่ง เขาเรียกโบนัสในชีวิตใหม่ๆตำแหน่งการงานที่ยังไงก็ต้องก็ต้องเป็นตำแหน่งทางของคุณอันนี้ได้รับชัวร์จะไปอยู่ในจุดที่ขึ้นบนสุดเพราะว่า เอาก็จริงคุณเคยตกสุดมามากพอแล้วใครที่กำลังมองหาอะไรข้างหน้าบางคนถ้าหาไม่เจอหรือว่ารู้สึกว่ารังเลจะเอายังไงดีหรืออยากจะเพิ่มอัตราความสำเร็จเนี่ยที่มีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปหรือรู้สึกว่าไม่รู้จะ ทำยังไงดีมีแต่สิ่งที่จำเป็นจะต้องทำอยู่ทุกวันนี้แต่รู้สึกว่าอยากเพิ่มอัตราความสำเร็จอยากให้ดวงอยากให้ดวงชะตาหรือเส้นทางชีวิตมันไปได้ไกลกว่านี้นี่ผมจะแนะนำในทางพระแม่มหากาลีเลยที่ท่านดูรู้สึกว่าอยากให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีชีวิตชีวาอยากเขาเรียกว่า ให้ในสิ่งที่ เพิ่มเติมหรือหรือมันก็พลิกชีวิตใหม่เลยอะไรประมาณนี้นะเพราะว่า เขาเรียกว่าเราเคยสูญเสียมาเยอะแล้วผิดหวังมาเยอะแล้วดังนั้น คงจะต้องมาอยู่จุดที่มั่นคง นะเป็นผู้ได้รับบ้างเสียทีไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นผู้ให้ผู้ให้เหมือนที่ผ่านผ่านมาให้ถือว่านะใครที่มูในสายพระแม่มหากาลีให้ถือว่าใครเข้าหาท่านเท่ากับว่า เขาเรียกว่าอะไรความเป็นตัวตนที่คุณเป็นผู้ให้จนบางทีห้ามตัวเองไม่ได้เลยเนี่ยจะถูกทำลายด้วยพรพระแม่และคุณจะกลายเป็นผู้เอ่อมีบารมีมหาอุปถัมภ์จากท่านอย่างสูงและยิ่งใหญ่มากๆที่ให้คุณนั้นกลายเป็นผู้ได้รับบ้างอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ว่า ทำอะไรไปเนี่ยสูญเสียอย่างเดียวตรงนี้คุณก็ไม่ไหวนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะมูยังไงนะเข้าถึงไหนนี่พรหมเจสีขอแนะนำนะวอลเปเปอร์นะพระแม่ทุรคามหากาลีวอลเปเปอร์นี้นะที่จะสามารถ ช่วยเหลือเรื่องของดวงบารมีอุปถัมภ์นะเป็นวอลเปเปอร์ที่ใช้ตั้งในหน้าจอมือถือแบบไปไหนไปกันอยู่คุ้มครองทุกวินาทีนะเขาเรียกว่าตรงนี้ก็คือจากอินเดียเนี่ยถ้าเกิดว่า นะใครรู้สึกว่าวอลเปเปอร์นี้ดึงดูดพลังงานของคุณรู้สึกว่ามันผูกพันนะตรงนี้นะเท่ากับว่าคุณมีบุญบารมีผูกพันที่จะได้ครอบครองหรือเป็นเจ้าของวอลเปเปอร์พระแม่ทุรคามหากาลีอันนี้ส่วนนะใครที่รู้สึกว่า ชีวิตเหมือนมันมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งไม่สมดุลแล้วก็ไม่อยากจะเป็นผู้ที่ได้ รับอย่างแล้วก็ไปเสียอย่างหนึ่งหรือเป็นผู้ที่รู้สึกว่า เขาเรียกว่าพอเกือบจะสำเร็จแล้วโดนอีกโดนอีกโดนอีกนะวอลเปเปอร์นี้นะถือว่าการตั้งในหน้าจอมือถือก็เท่ากับว่าท่านก็อยู่กับเราทุกวินาทีเพราะยุคนี้มือถือเปรียบเสมือนเพื่อนเราคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ชิดเราตลอดเกี่ยวกับการติดต่อการงานการวาจาการภาษาทุกอย่างตรงนี้จะช่วยเหลือส่งเสริมนะเขาเรียกเป็นยันสมัยใหม่หรือเขาเรียกพลังงานมหามงคลจักรวาลนะแบบสมัยใหม่นะกับยุคนี้ใครที่มีบุญบารมีสัมพันธ์นะกับพระแม่ยังไงพรหมจะเสกขอให้พระแม่ประทานพรให้กับคุณจงประสบความสำเร็จโชคดีเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ มากกว่าที่คุณปรารถนายิ่งยิ่งขึ้นไปน้อมรับคำทำนายพิมพ์โอมมหากาลีโอมลงใต้คลิปคลิปนี้ขอให้พระแม่ประทานพรอันประเสริฐที่สุดให้กับคุณทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ วอลเปเปอร์สายเทพแบบตั้งหน้าจอในมือถือเปลี่ยนชีวิตแก้เคล็ดเปลี่ยนดวงชะตาตกให้ขึ้นมาพลิกปัญหาให้เป็นโอกาสดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีส่งเสริมสิ่งดีๆให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
ท่านที่ต้องการวอลเปเปอร์สายเทพหรือดูดวงแบบศาสตร์พระแม่มหากาลีสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท หนึ่งหนึ่งเจ็ด ไอ อาร์ อาร์ เอส เอส
หรือสามารถเข้าไปดูวอลเปเปอร์สายเทพที่หลากหลายได้ที่ ไอ จี Instagram พรหมชัยศรี ห้าสิบเก้า แบบภาษาอังกฤษ สวัสดีครับสวัสดีผู้ที่ได้รับพลังงานจากแรงดึงดูดของไพ่กองที่สอง เดี๋ยววันนี้พรหมชัยศรีจะมาทำนายสดใน Pick A Card หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับว่า อะไรที่จะเป็นของคุณยังไงก็เป็นของคุณเปรียบเสมือนดวงผู้ได้รับที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณการที่คุณนั้นได้เข้ามาเจอคลิปนี้ถือว่ามิใช่เรื่องบังเอิญเท่ากับว่าคุณนั้นเคยมีบุญบารมีสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพระแม่หรือทางพระมารดาแห่งจักรวาลก่อนอื่นเลยพรหมชัยศรีได้ตั้งจิตอธิษฐานได้หยิบจับสับไพ่สากลดิจิตอลมงคลทารอต มาเป็นหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ให้กับคุณถือว่านี่เป็นภาพประกอบดวงชะตาที่กำลังจะเกิดขึ้นไพ่ค่อนข้างจะขึ้นมาสวยงามมากๆเลยนะสวยงามมากๆนะจบด้วยเหรียญก้อนโตหรือเขาเรียกว่าสมดุลของชีวิตที่แท้จริงที่คุณนั้นต้องนะต้องใช้คำว่าต้องต้องได้รับก่อนที่พรหมชัยศรีจะทำนายว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะได้รับอะไรบ้างที่เป็นบารมีของคุณจริงๆพรหมชัยศรีขอทำนายพื้นฐานดวงชะตาก่อนนะ ขอพลังงานจากพระแม่มหากาลีนะว่าตอนนี้พระแม่ท่านมองเห็น ตัวตนของคุณอย่างไรบ้างเอาเข้าจริงนะพลังงานของท่านนะที่พรหมชัยศรีรู้สึกได้ตอนนี้คือ เมตตามากๆมากๆถามว่าบางคนรู้สึกว่าดีขึ้นไหมบางทีรู้สึกว่าเหมือนจะดีขึ้นดีดีขึ้นมาแต่ยังไม่ได้เต็มไม่เต็มแล้วก็มีสิ่งที่ปรารถนาอยู่ด้วยนั่นถือว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงอะไรบางอย่างที่คุณกำลังรอเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จ นะเมื่อสำเร็จแล้วเนี่ยเหมือนคุณก็อยากจะต่อยอดคือคุณวางแผนตั้งไว้ครบแล้วว่าเดี๋ยว อนาคตเนี่ยคุณอยากให้ตัวเองเป็นอย่างไรอย่างไรนะตรงนี้ผมจะให้แนะนำมูหรือว่าเข้าหาในทางพระแม่หน่อยนะเพราะพลังงานท่านดูเรียกหาที่จะช่วยจะให้ไม่ต้อง โดนหักมุม เหมือนหลายๆครั้งนะย้ำว่าหลายๆครั้งเหมือนที่ผ่านๆมาที่เอาซะ สูญเสียความเป็นตัวตนความผิดหวังอุปสรรคที่ดูแล้ววุ่นวายน่าดูเลยที่ผ่านๆมานะคุณเองเป็นคนที่ มีทิฏฐิในการมองโลกในทางบวกค่อนข้างจะมากนะเป็นคนที่เรียกว่าถ้าเปิดสว่างคือเปิดสว่างจริงแต่พอเจอเรื่องอะไรที่มันดูเลวร้ายบ้างหรือผิดหวังหรือหักอกกันบ้างหรือว่า พยายามเอาเต็มที่จนเราเหนื่อยเอ็นตัวขาดแล้วหรือเป็นผู้ให้ที่ผ่านผ่านมานะคุณเอาเป็นผู้ให้สูงมากๆนะสูงมากมากๆเลยนะตรงนี้พระแม่ท่านบอกเลยว่าที่ให้ไปแล้วมันไม่ได้รับกลับมาไม่ต้องกังวลอะไรนะถ้าชะตาชีวิตคล้ายๆกับถ้าชะตาชีวิตเนี่ยลิขิตมาให้เราเหมือนกับว่าเจออุปสรรคแล้วเจออุปสรรคอีกกว่าจะสำเร็จอะไรสักอย่างเนี่ยเอาซะเรา เขาเรียกว่าเหมือนตายทั้งเป็นอะไรประมาณนี้มันมันรู้สึกว่า มันหมดพลังมันหมดกำลังแล้วทำไมมันเหมือนมันไม่แอคทีฟมีกำลังเหมือนที่ผ่านผ่านมา ท่านบอกว่าไม่ใช่คุณเองไม่เคยประสบความสำเร็จคุณเองเคยประสบความสำเร็จและคุณก็เคยคิดว่าคุณเองก็อยากจะ หลังจากประสบความสำเร็จจุดใดจุดหนึ่งเนี่ย คุณเออเออเหมือนเราก็คิดว่ามันต้องต่อยอดไปได้สวยกว่านี้ใช่ไหมแต่เราไม่เราไม่คิดเหมือนกันว่าทำไมดวงชะตาถึงมา อะไรในแนวนี้ประมาณนี้อืมทำให้เอาเขาเรียกว่าน้ำตาเรียกน้ำตารินในใจไปเลยบางคนถ้าไม่กรรมครอบครัวญาติพี่น้องก็มีกรรมความรักบ้างหรือบางคนก็ เกี่ยวกับลูกหลานบางทีก็มีเหมือนกันอันนี้สำหรับบางคนที่ที่มีมีบุตรมีลูกอะไรประมาณนี้ลูกหลานที่เชื่อฟังบ้างแล้วไม่เชื่อฟังบ้างก็เอาซะเหนื่อยอกเหนื่อยใจเหมือนกันหรือบางคนรู้สึกว่าตัวเองขาดบารมีอุปถัมภ์ไหมทำไมคุณเองต้องพยายามด้วยตัวเองจริงๆบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราได้ไม่ค่อยได้รับการช่วยเหลือจากใครเลยถึงอาจจะได้รับการช่วยเหลือแต่มันก็ดู ดูเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าคือเป็นคนรักศักดิ์ศรีด้วยเหมือนกันนะคุณนะเป็นคนกล้าได้อย่างเสียอย่างจริงใจก็คือจริงใจซื่อสัตย์ก็คือซื่อสัตย์ ยุติคือมีเป็นผู้มีศีลธรรมจริงๆถามว่า ดวงของคุณที่กำลังจะเปิดเนี่ย เดี๋ยวเราขอแนะนำตรงนี้ย้ำอีกทีนึงเหมือนพลังงานพระแม่ท่านเสริมมาในแนวที่ว่า ถ้าเหนื่อยอยู่ ให้ปลดความเหนื่อยล้าความท้อแท้แม้กระทั่งความเบื่อแม้กระทั่งความหงุดหงิดในดวงชะตาของตัวเองออกเสียเดี๋ยวนี้และตอนนี้ด้วย นะ และตอนนี้ด้วยนะใครฟังคำทำนายของพรหมชัยศรีอยู่นะให้นึกตามคำพูดพรหมชัยศรีเลยนะถ้าเกิดว่าท่านเหมือนสั่งให้ปลดเรารีบปลดแล้วขอพลังงานที่เป็นพลังงานจักรวาลพลังงานนะขอพลังงานจากท่านนะเยอะๆเลยว่าขอพลังงานจงมาสู่นะจิตสู่สังขารของลูกของข้าพเจ้า ให้ตัวข้าพเจ้าจงทำให้เต็มที่ที่สุด และให้ได้รับผลประสบความสำเร็จมากกว่าที่ดวงชะตาลิขิตคือต้องถ้าคุณอธิษฐานอย่างนี้นะเดี๋ยวคุณจะได้เห็นผลในหลากหลายอย่างที่เขาเรียกว่าดวงมหาบารมีอุปถัมภ์จากพระแม่จะเปิดทางให้ ถามว่าบางคนเนี่ย มีปัญหาอะไรบ้างไหมบางคนไอ้สำหรับบางพลังงานนะอืมบางคนเนี่ยเกิดมาครอบครัวที่ดูเป็นกรรมจังเลยกับญาติพี่น้องบางคนเรื่องทรัพย์สินเรื่องความไม่ยุติธรรมกับทรัพย์สินนะบางคนถ้าไม่ได้เอ่อมีเกี่ยวกับทางด้านทรัพย์สินเนี่ยท่านบอกว่ายังไงตำแม้จะเป็นการเงินตำแหน่งการงานความมั่นคงแม้กระทั่งเงินทอง ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทางครอบครัวเนี่ย มันจะได้สร้างและดูอลังการดูยิ่งใหญ่ ดูยิ่งใหญ่เหมาะสมกับบารมีความในคุณงามความดีความเป็นตัวตนที่ดีสำหรับคุณ บางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาคุณก็ไม่ค่อยเคยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้แต่พอคุณได้เรียนรู้จากชีวิตจริงๆนะเหมือนเจ็บแล้วจำเหมือนกันที่ผ่านมาอะไรประมาณเนี้ยก็เอาโหสิทุกอย่างนะโหอโหสิ everything แต่ว่าก็ยังจำอยู่ท่านบอกว่าที่ผ่านไปแล้วให้มันผ่านไป ยึดเหนี่ยวแค่บทเรียนข้อคิดแง่คิดในการใช้ชีวิตจริงนะเอาไว้และขอบคุณตัวเองว่าขอบคุณที่ อดทนผ่านมาได้ยังไง นะหนักใช้ได้เหมือนกัน อะไรประมาณนี้ให้ยึดเหนี่ยวแล้วเปิดทางนะ ทำอะไรให้เต็มที่นะบางสิ่งบางอย่างทุกคนรู้สึกว่าเพลียแล้วเพลียจริงๆคือไม่ไหวจริงๆแต่มันก็ยังจำเป็นต้องทำเพราะว่าร่างสังขารเรายังยังต้องเดินดินยังต้องเดินดินยังต้องมีลมหายใจอยู่ซึ่งร่างสังขารมันจำเป็นต้องมีที่พึ่งของฐานความมั่นคงของชีวิตใครรอคอยอะไรอยู่นะรวยฟ้าแลบนะ ไม่ใช่แค่เรื่องตำแหน่งการงานอย่างเดียวบางคนถ้ามีทรัพย์อยู่แล้วเนี่ย ความสุขเนี่ยนะเหรียญก้อนโตนี้ก็หมายถึงความสุขข่าวดี ข่าวดีนะคือคุณจะได้นะใครที่แบบรู้สึกว่าบารมีผูกกับพระแม่อยู่เนี่ยนะเรียกว่าอธิษฐานตั้งจิตกับท่านทุกๆคืนก่อนนอนเลยพรหมศรีขอแนะนำอย่างนี้นะ เพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าข่าวดีเหมือนดวงเป็นผู้ได้รับแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้รับเฉพาะทางโลกอย่างเดียวการที่คุณนั้นได้รับบารมีหรือได้รับพรอันประเสริฐที่สุดจากเทพเบื้องสูงหรือพระมารดาจักรวาลตอนนี้พรหมศรีบอกเลยว่าจึ้งแน่นอน นะเขาเรียกว่าจึ้งเลยนะเขาเรียกว่าจึ้งแบบหงายหลังเลยว่า เราไม่ไม่คิดเหมือนกันว่าชีวิตจะต้องมาพบเจอสิ่งนี้ได้อย่างไรบางคนที่เคยขอพรนะเคยขอพรมาแล้วนะก็ นะจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะฐานคุณเองเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะแต่สิ่งที่ถามว่าคุณจะได้รับเนี่ยจากพระแม่จะเป็นสิ่งที่อยู่ในแนวโน้มที่ว่า มั่นคงล้นเหลือจนถึงบั้นปลายชีวิตคือคุ้มค่าจริงๆ กับอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ดวงอุปถัมภ์จากเขาเรียกว่าที่ผ่านมาสูญเสียมาเยอะแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะเดินหน้า โดยการที่ทำให้เต็มที่ที่สุดเป็นตัวตนของตัวเองเหมือนเดิมแต่เพิ่มพลังขึ้นมาอีกแล้วบารมีตรงนี้มันจะกระจายไปกระจายไปทำให้ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเหมือนกฎขั้วแม่เหล็กกฎหนึ่ง นะที่ดึงดูดเพราะว่าเข้ามาเสริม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 นะเสริมจนรู้สึกว่าพอมันล้นเหลือปุ๊บทีนี้ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าที่ผ่านมาคือมันจะลืมมันจะลบล้างลบล้างสิ่งที่อยู่ในสภาวะจิตใจที่เคยเจ็บแล้วจำมาเขาเรียกกลายเป็นคนใหม่เริ่มต้นใหม่ชีวิตสมดุลใหม่ซึ่งตรงนั้นท่านบอกว่าคำว่าชีวิตใหม่ที่มันดีเหลือล้นนั่นก็ถือว่าเป็นของคุณใครเจอกรรมความรักหนักๆนะบอกเลยว่าใครรอคอยคู่อยู่นะรีบมัวพระแม่เลยนะดวงจังหวะเวลาศีลบารมีก็เขาเรียกว่าใกล้ชิดแล้วก็เท่าเทียมกันแล้วถึงเวลาที่จะเจอใครที่รู้สึกว่าเกี่ยวกับปรารถนาเรื่องคู่ครองคู่ชีวิตอะไรประมาณนี้นะพระแม่มหากาลีเลยใครที่รู้สึกว่าขาดด้านใดด้านหนึ่งอยู่หรืออยากปรับสภาพสมดุลความเป็นคู่ครองชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปให้มันดู smooth ให้มันดูสมดุลนะก็พระแม่มหากาลีนะปรับจิตวิญญาณทั้งเราแล้วก็คู่ครองของเราแม้กระทั่งครอบครัวเราหรือสิ่งอะไรหลายๆอย่างที่ที่มันเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าการวางแผนที่ปรารถนาอยู่เนี่ยมันจะดีเหลือล้นนะคือจะเน้นย้ำคำว่าเหลือล้นค่อนข้างจะหลายรอบอยู่เหมือนกันนะเพราะพลังงานของคุณนี่เขาเรียกว่าถึงเวลาแล้วจบสิ้นสักทีกับสิ่งที่มากระแทกกระแทะเอาซะเราแบบว่าบางคนก็ไม่อยากอยู่แล้วเหมือนกันถ้าชีวิตต้องเจออย่างนั้นอีกนะท่านว่าจบสิ้นสักทีนะพลังงานของท่านจะทำลายสิ่งเหล่านั้นไปหมดและจะเริ่มต้นเปิดทางใหม่เริ่มต้นใหม่เปลี่ยนชีวิตใหม่สักทีนะตัดพลังงานลบนะท่านว่าตัดพลังงานลบเดี๋ยวนี้นะรีบรีบตัดนะให้ยึดมั่นเชื่อมั่นในศรัทธาของตัวเองที่มีอยู่นะอย่างมากๆเลยนะอย่าพยายามหักมุมจิตใจตัวเองด้วยนะทำในแต่ละวันให้ดีที่สุดนะแล้วก็มูทางทางท่านหน่อยนะเพราะพลังงานท่านค่อนข้างจะเรียกหาแล้วก็ดูเมตตาเอ็นดูนะถ้าเคยสูญเสียแล้วจะสูญเสียอีกเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วมันก็จะไม่เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ใครรู้สึกว่าลังเลไม่รู้จะเอายังไงดีดวงชะตาจะเป็นคือท่านจะมองเห็นอนาคตนะเอาเข้าจริงจบได้สวยงามจบได้สวยงามนะเหมือนพอกันเสียทีกับการที่เป็นผู้ให้ผู้ให้ผู้ให้นะต้องเป็นผู้ได้รับบ้างแล้วอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นไม่ว่าทรัพย์สินหรืออะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างเดี๋ยวมันจะลงล็อกปลัวปลัวปลัวใครต้องการเงินก้อนโตใครต้องการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เนี่ยมันจะสำเร็จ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 โดยที่เราเองไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยให้เอ็นตัวขาดนะตรงนี้พรหมใจศรีแนะนำเลยนะใครที่ยังไม่รู้จะแนะนำว่าจะมูยังไงพรหมใจศรีขอนะแนะนำเป็นวอลเปเปอร์นะพระแม่มหากาลีนะมหากาลีศิวะโอมก็คือว่าวอลเปเปอร์นี้เป็นวอลเปเปอร์ที่นะเอาก็จริงสมดุลทุกอย่างแล้วก็มีฐานเงินทองตรงนี้ด้วยนะยุคนี้มันเปลี่ยนไปนะมันท่านว่ายุคนี้มันเปลี่ยนไปดังนั้นเนี่ยในเมื่อนะเครื่องเงินทองมันสำคัญมากๆแล้วตอนนี้นะมันไม่เหมือนยุคสมัยโบราณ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 เนี่ยเอาเข้าจริงคือบางทีเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเงินทองมากแต่ทุกอย่างมันดำเนินไปด้วยศีลธรรมและเอื้ออาทรอย่างมากๆแต่ยุคนี้เนี่ยนะเงินทองมันเป็นระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะช่วยให้ดึงดูดเกี่ยวกับความสุขเข้ามาที่เหลือท่านก็จะช่วยปกป้องคุ้มครองคัดกรองนะสิ่งที่เขาเรียกว่า ดีๆนะเข้ามาสิ่งที่ไม่ดีก็จะถูกทำลายหรือตัดออกไปเลยนะอันนี้ถ้าใครรู้สึกว่าพลังงานวอลเปเปอร์อันนี้ดึงดูดนะรู้สึกว่าดึงดูดหรือว่ามีมิติมีมนต์ขลังนะนั่นเท่ากับว่า match กับดวงชะตาพลังงานของคุณมากที่สุดยังไงนะขอให้คุณนั้นจงประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปสมปรารถนาน้อมรับพรพิมพ์โอมมหากาลีโอมนะฮะลงใต้คลิปคลิปนี้นะขอให้สำเร็จมีความสุขที่แท้จริงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับสวัสดีครับ
วอลเปเปอร์สายเทพแบบตั้งหน้าจอในมือถือเปลี่ยนชีวิตแก้เคล็ดเปลี่ยนดวงชะตาตกให้ขึ้นมาพลิกปัญหาให้เป็นโอกาสดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีส่งเสริมสิ่งดีๆให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
ท่านที่ต้องการวอลเปเปอร์สายเทพหรือดูดวงแบบศาสตร์พระแม่มหากาลีสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท หนึ่งหนึ่งเจ็ด ไอ อาร์ อาร์ เอส เอส หรือสามารถเข้าไปดูวอลเปเปอร์สายเทพที่หลากหลายได้ที่ ไอ จี Instagram พรหมชัยศรี ห้าสิบเก้า แบบภาษาอังกฤษ